Rising up to the sky. I own the night.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เก่งคุงคอม Channel ครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด FreeSO หรือ freeso นะฮะก็อ่านว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนั้นผมขอเรียก freeso แล้วกันนะฮะ แลมันเป็นทางการดีฮะ มาเริ่มกันเลยครับผมอันดับแรกเราก็ต้องเข้าเบราว์เซอร์ของที่ท่านมีครับท่านผู้ชม ผมขอใช้ Firefox แล้วกัน คลิกเข้ามาเลยครับ รอสักครู่นะครับเนื่องจากคอมผมช้านะท่านผู้ชม โอเคเข้ามาแล้ว เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในเบราว์เซอร์ท่านให้ท่านผู้ชม เข้า Google เลยครับผม ช้าจัง เมื่อท่านผู้ชมเข้ามา Google แล้วให้ท่านผู้ชม search คำว่า freeso ครับ freeso enter หนึ่งที่ ช้ามาก ให้ท่านผู้ชมเข้าอันแรกครับ freeso.org น่าจะเข้ามาแล้วนะจังหวะนี้ โอเคเมื่อเข้ามาหน้าเว็บแล้วครับให้ท่านผู้ชม มองไปทางขวาบนนะฮะจะเขียนว่าดาวน์โหลด FreeSO ให้ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปเลยฮะ โอเคเมื่อมาถึงหน้านี้เลื่อนท่านผู้ชมเลื่อนลงมาครับคลิกตัวหนังสือสีฟ้าๆครับ กดไปหนึ่งที่ รอสักครู่นะครับผม กดดาวน์โหลด FreeSO Windows Only หมายถึงเล่นได้แค่ Windows อย่างเดียว บันทึกไฟล์ครับ โอเคเมื่อท่านผู้ชมดาวน์โหลดไฟล์เสร็จนะฮะ ให้ท่านผู้ชมเปิด ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาครับ ไฟล์จะชื่อว่า FreeSO 128 แล้วก็ 17A โอเคผมขออนุญาตย้ายไฟล์นะ ไว้ใดๆอื่น ปิดหน้าเว็บไปก่อนนะ รอสักครู่ครับผม โอเคเรียบร้อย ก็แตกไฟล์ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดมาครับ extract to freeso โอเคก็จะได้โฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับผม ให้ผู้ชมคลิกเข้าไปฮะมองหาคำว่า installer update คลิกขวาที่ installer update หนึ่งทีครับเลือก run as admin ครับผม รอสักครู่นะท่านผู้ชม โอเคเริ่มมาแล้วฮะให้ท่านผู้ชมเลือกไดที่ ใช่ครับไดที่จะลงครับอย่างผมขอเลือกไดดีแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องปรับเลยนะครับผม กด install เลือกคำว่า install free SO global server edition ครับผม global edition เมื่อมาถึงหน้านี้ครับให้ท่านผู้ชมคลิกคำว่า install everything ครับผม โอเค ให้ท่านผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นดาวน์โหลดนะถ้ามันขึ้นดาวน์โหลดแปลว่าท่านผู้ชมทำถูกต้องนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมยังต้องรออยู่นะฮะ รอสักครู่นะครับ โอเคของผมขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นเวลาเคาน์ดาวน์ของที่โหลด ทุกอย่างเลยครับทั้งตัวเซิร์ฟเวอร์และตัวเกมของ The Sims แล้วก็รอกันไปฮะมันจะมีเวลาบอกว่ารอกี่นาทีครับผมอย่างผมก็โอ้โห102 นาทีเลยเหรอชั่วโมงกว่าเลยเนี่ย ก็รอกันไปนะท่านผู้ชม เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะฮะ ให้ท่านติ๊กตัวนี้ครับ Create Shortcut on Desktop ฮะ เพื่อง่ายต่อการเข้า นี่ไง แล้วก็กด Close the installer ครับผม กดโอเค วิธีเข้าเล่นนะครับ ให้ท่านคลิกที่ Free OS ครับ เอ้ย Free SO แล้วก็ Run as admin ฮะแต่ว่าผมมี แนะนำวิธีที่ Run as admin ทุกครั้งนะ จะได้ไม่เกิดปัญหาต่อเกม ให้คลิกขวาที่ FreeSO ครับ แล้วเข้าที่ Property นะท่านผู้ชม เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ฮะ ให้ท่านหาคำว่า นี่ไง Compatibility ฮะ แล้วก็ Run this program as admin ครับ กดโอเค ท่านก็ดับเบิลคลิกได้นะฮะ รอสักครู่ครับผม นานจง เนื่องจากเป็นการติดตั้งครั้งแรกนะมันเลยนาน อ้าวขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม เย้ แต่ว่าเข้าได้แล้วนะฮะ รอดาวน์โหลดสักครู่นึงครับ มาถึงหน้าต่างนี้ฮะ ทางเขาก็จะให้การล็อก ให้ล็อกอิน ID และ password ถ้าท่านไหนยังไม่มีนะครับให้ไปสมัครที่เว็บได้เลยฮะ โดยเข้า ตามนี้เลยครับ มาที่เบราว์เซอร์ของท่านนะ เข้า freeso.net ครับผม แล้ว มองหาคำว่า freeso account registration แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ วิธีสมัครไว้ใต้คลิปก็ได้ครับผม ช่องแรกให้ท่านกรอกอีเมลจริงๆนะครับ ย้ำนะอีเมลจริง แล้วก็กรอก username ครับ username ที่ท่านจะใช้ล็อกอินตรงนี้ครับ นี่ ช่อง 3 ใส่ password ครับ ช่อง 4 ก็ใส่ password เดิมอีกรอบหนึ่งแต่เนื่องจากของผมสมัครแล้วนะ ก็เลย ขอข้ามมาเลยกันนะฮะ เข้าสู่ช่วงล็อกอินเลย ก็ล็อกอิน username ครับ รหัส โอเค กดล็อกอินครับ login นั่นเองท่านผู้ชม Server are you connecting ให้ติดตั้งอัปเดตของเขานะฮะ กด yes แล้วก็ทำการรอครับผมท่านผู้ชม และแล้วครับท่านผู้ชม ก็ใกล้เสร็จแล้วครับผม โอ้ยรอมานานมากนะ ไม่ใช่ว่าเน็ตผมช้านะ เซิร์ฟเวอร์ช้ามาก The game will restart click OK to begin update โอเค เอาเด้งมาแล้วครับท่านผู้ชม โอเค ล็อกอินใหม่อีกรอบนึงครับผม กดแท็บไม่ไป login ทุยล็อกอิน อ้าวมาถึงหน้านี้แล้วครับท่านผู้ชมแปลว่าเราสามารถเล่น Sim ออนไลน์ได้แล้วครับ ก็ขอ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะสนุกกับการเล่น The Sims Online ครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ